สวัสดีครับพี่น้อง FC สำหรับแฟนครับพวกกับนนท์ชัน Official ครับ เป็นอย่างนอกบัตรนี่เนาะ
มักแล้ว
นักแล้ว
ก็ไปเบิ่งของมันสวยดี
จะเอาหยังเสื่องไว้
บอ
โอ้เสียงกล้อง กว้างดีเนาะ
ต้องขึ้นก่อน ต้องขึ้นก่อนห้องน้ำสวยมาก น่าจะเอาห้องสวยหลานสาม
ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำเนี่ยกว้างมากครับผม
เออ นั่ง
โอ้ห้องน้ำบักแกบักกว้างครับ
ห้องน้ำกว้างคัก
มาก
ป๊าดกว้างจริงเลย
โอ้ยเบิ่งของเดียวเอาไว้เป็นอันนั้น
เป็นไง
เสื้อไผ่ของเดียวไว้เสื้อไผ่
โอ้เยี่ยมมากกันมัน
ไป ไม่น้อยขั้วนะ เบิ่งแล้ว
เบิ่ง
ถอดแล้วเนาะ ใส่เกือบคุณจะไหน
โอ้โหนี่คือน้ำมูลแต่เนี่ยอันนี้ก็จะขึ้นมาเลยลูกก็จะขึ้นเขาติ ไม่ว่าเถอะ
คุณอ่ะ
โอ้พี่น้องครับ ทำความเพิ่นทำมาทำความสะอาดให้แล้วครับพี่น้อง
ไม่น้อยคอยว่าเจ้าคือเบรกสะพานไปนี่
ว้า
เอาดีๆตัวเนาะ
อีกแล้ว
เก็บสะพานผ่านไปหากันใช่ไหม
มันบ่แม่นแรงท่องเที่ยว
เอาให้เป็นแบบว่า นี่ก็สกายวอล์กไหม
สกายวอล์ก
สกายว่ากระจก
เออ เนี่ย เป็นขาไปนี่ อันนี้เป็นเศษเท่าไหร่ล้านเท่าไหร่1.3 ล้านบอก กว่าบอก
กลัว โอ้เย็นดีเนาะ
หนาว
ว่าเป็นสียาของอิงกับจิไข่ปะน่ะ
โอ้ย
ไปฉีดยาโลด
บ้านเครื่องอากาศดี
เนี่ย ยามแรงๆมาหาอย่างยังกินเนาะ
เอาแล้วมันติดอีกอยู่ของจอด
เด็กสูงๆเลย
จริงแกมันซบหลายคือคนบ่มีกระดูก มันเป็นอีหยังเฮ็ดงานผิดบ่นี่
เออเห็นยังคิดบ่ บ่แมนไม่หน่อย เราบ่อยากไปหาหมอ บ่อยากไปหาหมอ
อยากไปหาหมอก็เลยสุบ
พอการใช้ต้นอันนี้มันเป็นต้นแสงเลย
เออต้นแสง
ครับต้นแสง
อันนั้นต้นกระโดดน้
หือ
แม่นยามมื้อแรงแสงมา
ต้นจิกน้ำไหมตัว
น้
ต้นจิก
ำกระโดดน้ำเหรอ
จิกน้
แรงแสงมาบาบอยู่
แสงตัวเปิดไฟใส่เนาะ
ำต้นจิกน้
แสงมาบาบ
กระซื้อบ่
ตัดตับมาตุ่มให้มา
โอ้ย
ำโอ้ยเนาะ
ย่ำได้สิได้จัดสวนมัน
เดี๋ยวมันแล้ว ตัดไปเรื่อย
อุ้งอิง18 ปีแล้วเป็นสาวแล้วอุ้งอิงเอ้ย เฮ็ดขึ้น โทรศัพท์ที่ตก อันโบแมน16ได้18แล้วได้นี่ เป็นสาวแล้วตินี่
เบิ่งแก้มออกโคโลอยู่พุ่น
เป็นสาวแล้วตินี่
ลูกเจ้า
นึกว่าอยู่พี่บูล ที่ยังพี่บูลบอกว่า ซาลาเปา
โอ้ย
47 2ขึ้น2ลงจะไปลอยกินอะไร
จักกินแซ่บแห้งหน้าเวทีจะบ่เห็นบอกข่อยเห็นกินได้ก็งำงำอยู่โอ้
น้ำหนักขึ้นบ่ น้ำหนักขึ้นเด้
ข้าวขนมหายกินมาสั่นเลยนั่งกินเนี่ย
ข่อยว่า เออ เห็นแต่เปลือกลงมา ข่อยถามว่าไผกินเอาให้เขากินพะนะ
เออใครจะไปกินน้ำเงินเนาะ
แต่ว่าข่อยเห็นอยู่ในคลิปอยู่แหละมัน
เออ
เออ
กินอยู่บามๆอยู่
หลักฐานมี
มาดิผู้สั่งน้ำหนักขึ้นข่อย47ป๊าดข่อยว่า
สิออกตัวนี้ล่ะ
นั่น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 
บ่ออกแล้วนะมันออกแล้วมันสิเอาขึ้นมาข่อยมาแม่
โอ้ยคือเย็น้แท้
โอ
โอ้ยเย็นจนหนาว
จนหนาวหมดแล้วเนาะ
โอ้
พัดหมออยู่แหวะแหวะ
เออวิวอยู่ข้างล่างเลย
โอ้ยพอกันนะ
พี่น้อง ลมแห้งครับ
ร่มจนหนาวไง หน้าแห้งมาแล้วมาอยู่นี่เลย แก้มแดงมันเป็นเด็กหน่อยอยู่ดอย
แจ้ง แจ้งนาเขาว่ามาแรง
เด็กว่าใจแก้มแดงนิดหน่อยอยู่ดอยสมเลย
นี่เลยต้น แจ้งนาเขาว่ามาแรง
ขาได้แต่ตะขานี่เนาะ
พอกันใช่เบิ่งตอนนี้มันบ่งามพอตอนเขามันกำลังเขียวกับเหลือง
แม่
เพื่อการใช่อะ การเต้นบ่
แล้วก็
การเต้นเขาจะมีการเต้น
โอ้เต็มหมดเลยมันเถียน30ก็มากลางเต็มหมดหรอ
28ลงมาแล้ว
เออ 28
มันก็มัน
ตรงกลางอยู่เดียวนี่ได้บ่
สูง
อยู่บ่ไม่น่านี่
เนี่ยอยู่ให้หน้า
นั่นเห็นบ่
นี่แล้วกลางให้ในลายเนี่ย ยกให้น่ะ28ถ้าเล่นใส่เหรอ
เข้มปิ
28รุ่นไหน
มันจะมีแต่ศรีสะเกษสุรินทร์ศรีสะเกษสุรินทร์เลย จนหอดงาน
29 ยโสเด้เนาะ
ศรีสุวรรณบ่ค่ะ
ใช่ไหม
แม่น29ยโส 28 ใช่ป่ะ
26นี่ข่อยตั้งศาล
28สุรินทร์บ่
อีกพวกเขาเล่นอยู่สายปลาจีน
เล่นอยู่รัตนบุรี
บ่22เลย
25อยู่โนนคูน
โอ้ พวกไปแล้วสัตว์ยกอยู่นี่ละ
ยี่
ก็เศร้าไปแล้วจะอยู่นี่
บ่ไปแล้วก็ไป
ตั้งศาล
ขี่รถไป
เนี่ยก่อน
ป้องกันใช่แล้วสิอยู่นี่แต่วัน
น้ำหลังนี่ตัว
บอ
ที่28
พอที่มาอยู่เทอมที่28
นี่
ตั้งศาล
26ตักสารบอก25เขาเล่นไซบัด
25อยู่โนนคูน
อะไรข่อย
โอ้ย
26อยู่รัตนะ
เขามาถามสิบ่รู้ดอก
บ่รู้
24โพธิ์ศรีสุวรรณ
แมน
25โนนคูน
แมน
โอ้แล้วโนนคูนแล้วประมาณนี้สั
เออ26อยู่รัตนบุรีจะบ่ไปเออ
รัตนา 27 สุรินทร์ ประมาณนี้แหละ พอกันคลิปไหนพี่น้อง
คลิปนี้วิทย์เรื่องอะไร
เอาตกลงสิไปไสไหมล่ะ ตกลงสิไปไส
อันอุ้งอิงอ่ะฉันไปเปิดบัญชี
มื้อนี้วัน
วันพุธ
อัน
เบิดมือ
ค่ะ
เบิดมือฮอด6 ทุ่มพุ่นล่ะ มื้ออื่นก็เป็นวันพฤหัสล่ะ คนมันให้ไปขึ้นรถขับรถด้วยเหมือน นั่น รถจอดอยู่นั่น
รถไถส้ม
ครับผมเป็น
ข่อยซื้อมาเมื่อคืนนี่ ซื้อมาจอดไว้ คืนนี้ข่อยฝันว่าข่อย ฝันเห็นเพื่อนเก่าแม่พอกันใช่
ใจสอบตัวเก่า
ฮะ
เด็กตุลามันสิออก3663เป็นเสือบ่
ข่อยฝันว่าข่อยขี่จักรยานลอดเฮือนเก่าข่อยไปทางใดบุนี่ เป็นเฮือนเก่าเฮือนหลังเก่าเฮือนโบราณบ้านบุรีน่ะ บ้านเลขที่เท่าใดบ่รู้ข่อยจำบ่ได้ มันโดนล่ะ
เขาเจ้าเฮ็ดอิหยัง
เขาแข่งกีฬา สิเอาต้นแคนามาไว้
ที่เราเอาบ่ตอบ
แล้วก็ต้นมั่งมีต้นหนึ่งไว้ข้างหน้า
ผู้หนาวเราอยู่เทิงนี่
บ่แม่ คือผู้น่าตื่นสาย
ต้นใหญ่ๆนะปลูกว่า บ่แต่บ่ซื้อมาปลูกยังตื่นสายอยู่
โอ้แม่สิตื่นสายแล้วเนาะ
แม่น มาปลูกให้คักกว่าเก่า ประดาเราซื้อรองเท้ามาใส่หน้าให้เรา
โอ้ลมไหม ลมแรงครับพี่น้องครับ บนดาดฟ้าลมแรงมาก ดาดฟ้าครับพี่น้องลมเย็นเย็นครับลมแรงขึ้น คันเขา ก่อนสิเกี่ยวนี่สิงามเลยครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับ